ว่าด้วยเรื่องของสวิง ว่าจะไม่ถ่ายคลิปแล้วพี่เจฟแต่ว่าเห็นว่าเป็นแค่สวิง
ใช่
แต่ว่าคนบอกว่าพี่เจฟแพ็คแล้วเพลินชอบดู
จริงๆอ่ะดีเพื่อให้เจ้าของดูนี่นะครับเป็นด้ามไม้ไผ่นะอันนี้
สองเซตนะคะ อันนี้5ด้ามโอ้อันเนี้ยอย่างเจ๋ง
ใช่ถูกต้อง
ไม่มีแล้วนะ
แล้วก็อันนี้
อันนี้ก็เป็นด้ามไม้เห็นไหม
ด้ามไม้ไผ่เหมือนกันนะครับคนนี้น่าจะชอบด้ามไม้ไผ่นะ
ใช่ใช่
นี่อันนี้น่ารักสุด
ใช่น่ารักนะ
ลงลังโฟมนะครับปิดด้วย bubble ผมก็จะอัด bubble ลงไปสักหน่อยนึง
โอเคปิดได้เลย
ปิดฝา
น่ารักไหม
พอดีโคตรพอดี
นี่ใช้แบบตัดลังโฟมเลยนะ
เอาลังโฟมมาตัดนะครับ
ใช่ค่ะ คอมเมนต์บอกพี่เจฟแพ็คอะไรก็เพลิน
ก็
ดูเพลิน มันจะไม่มีไซส์พอดีนะคะ ฉะนั้นตัดกล่องนะ
ต้องเล็งดีๆนะไม่งั้นพับแล้วไม่สวย ฝั่งนี้ดูเป็นไงอย่างนี้ได้อันนี้คือชิล
พอดีเดี๋ยวพี่ฝนช่วยจับศิลปะในการทำกล่องให้สวยงามด้วยนะ เห็นว่ามันมีแบบใหม่ๆสวยๆกำลังจะมาถึงด้วยเนาะพี่เจฟ
ใช่
แล้วก็อย่างที่พี่เจฟบอกจะไม่ซ้ำนะคะ
เพื่อให้มันพิเศษนะครับ
จริงๆพอมันเป็นด้ามไม้แบบไม่ได้แต่งสีหรืออะไรพวกนี้มันก็มีความสวยนะมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะ
ใช่
แต่เป็นแบบที่ครั้งก่อนที่เป็นลายๆสีม่วงๆนั่นก็สวยนะพี่เจฟ
ใช่ความสวยของมันคนละแบบ
หลายคนไปวอลแวร์อันนั้นก็เยอะนะแต่ว่าแบบใหม่ๆที่คล้ายกันก็มีนะ
ของใหม่ก็สวยนะครับแล้วก็การสั่งเนี่ยพัฒนาขึ้นกว่าเดิมนะว่าเลเวลของความละเอียดมันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับภาระมันจะสูงขึ้นกว่าเดิมคุณดูคุณภาพครับรายละเอียด แต่ละอันมันต่างกัน จะแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคุณภาพนะครับงานฝีมือชอบเป็นพิเศษเลยอะ
มีคนคอมเมนต์บอกว่าลำบากคนแกะหน่อยนะ
ใช่ก็จะลำบากคนแก่ครับ
แต่ปลอดภัยนะคะแต่ที่อยู่ได้เลยค่ะ
เลย
เลื่อนไหมสวิง5ด้ามแพ็คเวอร์วังอลังการ
เรียบร้อยคือแบบโยนได้เลยอะ ไม่ต้องห่วง
โอเคไปส่งค่ะ